ครับพี่น้องมาครับ ในแกงเห็ดแล้วพี่น้องนี่ แซ่บๆนี่ครับน้ำกำลังเดือดเดี๋ยวลงแล้วนี่ผัก นี่บัดนี้ก็นี่ครับมี ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องนี่ครับ ที่อาจให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่ผักหั่นไว้แล้วพี่น้องหนุ่มมิลำนี่ใส่สูตรตำเอาครับตำครับผมตำเอาบ่ใส่พริกผง ตำใส่ข้าวคั่วข้าวหยังครับพี่น้องแบบแซ่บๆนี่ครับมาครับ นี่ครับแกงเห็ด ที่เราคอย ครับผมพี่น้องมาครับแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อเราไปชมตอนกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้ โอ้หลายอย่างมื้อนี้ นี่ครับ มีแกงเห็ดเผาะ กับ โอ้สูแนวเห็ดอร่อยเทิงเห็ดทานเห็ดหยังซุปหน่อไม้ นี่ครับคลิปไปหาหน่อไม้มาท่านเอาลงอยู่เอามาซุปเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ปลาส้มผักหลายๆนี่หน่อข่าที่หนุ่มบุรีรัมย์ไปหาครับ
ปลาส้ม
หน่อข่ามาครับกับแกงนี่ครับแกงปลากระแยงใส่หน่อไม้ส้มนี่ครับที่เฮ็ดมา ที่หนุ่มบุรีรัมย์ไปวานนะครับไลฟ์สดนี่ พูดนะ
ตักเกลือปลาเห็นไหม
ไข่ก็มี
มาเอาพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง จัดลุย
นี่แก้ว มา
ลงมือ
ข้าวเหนียวก็ซื้อเพิ่นมาดังมื้อ วังเช้าเอามาอุ่นแล้วล่ะ เอาจักห่อบ่ยายตุ๋ม นี่ครับ ที่ตามหาแฟนคลับ เอฟ ซี นี่ผักกาดหญ้าเอามาแล้วครับนี่
กินบ่เป็นเด้อ
กินกับซุปหน่อไม้แซ่บ
แม่กินเป็นไหม
ไม่ลองกินดู ไม่เคยกิน
มันฝาดฝาด
มันเป็นเครือเครือ
ไม่รู้
มันเป็นต้นเป็นต้นใครไปเก็บ
<laughs> หนูไม่รู้จักด้วย
เป็นกอ
เป็น แม่หนู
นี่ครับส้ม
มันไม่เคยรู้จักว่าผักมันกินได้
ส้มปลา
อ้าวทำไมแม่รู้อ่ะ
อ๋อแม่เนาะ
ลูกเขยเนาะลูกเขยกินแย่นเก็บมาก็เลยไปเก็บให้
แล้วปกติเขาไม่ได้กิน
ผมกินตั้งแต่อยู่อุบลแกก็เก็บมากินกับพวกซุปหน่อไม้เนี่ย
หนูไม่เคยกิน
อืม
มีแก้วครับ
มันต้องเป็นเครือมันต้องเป็นเขา
อืมมันขึ้นมาต้นน้อยๆผักกาดหญ้า มันก็จะมี ต้นหนึ่ง ที่ว่าอยู่ตามถนนคล้ายๆต้นอันนี้ล่ะ อยู่ตามริมน้ำอันนั้นกินบ่ได้ เป็นเคี่ยหนามคือกัน
เหรอ
ผมเฮ็ดงานอยู่อุบลผมเลยกินเป็น
ใครพากิน
ปูหินอ่อน เขาเหล่าเก็บมากินกับลาบกับก้อยกับซุปหน่อไม้
นะ
นี่พี่น้องผักกาดหญ้า มาได้ข้าวเหนียวเหนียวเหนียวพุ่นนั่นล่ะ
เอาไปตกปลาเลย โอ้ปลาใคร
กับซุปหน่อไม้พี่น้อง เคี่ยนแล้วก็ซุปที่ถ่ายรูปให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง มา คำใหญ่ๆ
ซุปหน่อไม้อร่อยเนี่ย ซุปหน่อไม้อร่อย
อืม
เมื่อจำจับปีเนาะ
หยุดนั่งกลางที่
มีหลายผักผักกาดหินก็มีเด้อนี่ บักเขือบักแตง อืม แจ่ว ปลาแดกอืมกินกับ นึ่งปลาเนี่ย
น้ำปลาที่หนูทำหนูที่ว่าปลาอะไรปลาบึกอะ
ปลาใหญ่เหรอ
อืม ปลาปึงพี่น้องปลาเพาะ
ปลาเพาะ
แซ่บๆแกงเห็ดเผาะ กับเห็ดถ่าน เห็ดดินก็มีพี่น้อง
อร่อยนะแม่ปลานั้นอ่ะ
อืมครับ หาเองเลย
หมดละ
เตรียมตู้ หาเองเนี่ยพี่น้องเนี่ยไปวานเองเลย ปลาที่เรียกจุ่มมัก
หาซื้อแตะปลาแยงเลยดีกว่า
อืม
พี่โอก็ไม่มากินด้วยกัน
แกบอกว่าแกจะอ้วกแกไม่ได้นอน มากินข้าว
ฮะ มันได้ไม่ใช่หมด
ก็จะลืมแมทเด้อ
วิธีคาดปากอะแก
อืม
เขาไม่ให้เข้านะ
มันมีกล้องมันไม่ปล่อยแกเข้าไปหรอก
เซ็นชื่อพ่อม แต่อย่างนี้เขาไม่ให้เซ็นหรอก
อืม
ยายตุ่มลงรถไปไปเดินเข้าเซเว่นนั้น เขาบอกหยุดเหมือนจะจับเลย แมทค่ะใส่แมทเขาบอก
อืม
ครับ
เรียนเนาะ
หนึ่งปลาเพาะปลาปึง แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกัน
บ้านเขาเอิ้นปลาหยังสบาย
สมัยคนละสายพันธุ์เนาะอยู่เมียง บ้านเราบ่มีดอกปลานี่ มันมีแต่นำริมโขงริมหยัง พ่อใหญ่เสิร์ชยังรู้
มันสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าปลาสวายมันมันกว่ามันแบบ มันบ่แซ่บอ่ะ แต่ปลาอันนี้มันมันมันแซ่บ
อันนี้ อันนี้เขาเลี้ยงนำริมโขง น้ำ
อันนี้เขาเลี้ยงหรือว่ามันมันธรรมชาติ
น้ำผ่าน เลี้ยง
ปลาเนี่ยนะ
แต่เลี้ยงน้ำผ่าน
ปลาเลี้ยงน้ำโขง
อ๋อ
เลี้ยงในกระชัง
อ๋อ
น้ำโขงไหลผ่าน คือปลานิลอยู่อุบลแซ่บคือหยังเขาเลี้ยงผ่านน้ำโขงคือกัน ไปซื้อ ตอนไปเฮ็ดงาน
โอ้ยเห็ดดอกนี่ ทั้งดอกเลย
ถ้าปลา ถ้าปลาเลี้ยงน้ำนิ่งอ่ะ ปลา
อืม ถ้าปลาเลี้ยงน้ำผ่านเขาให้อาหารเหรอ
พี่น้อง แซ่บ หน่อข่าลวกก็มี ข่าป่าคือกันเด้อพี่น้อง แม่นข่าบ้านเราเดะไปเก็บเอาในป่าพู้นล่ะเรียกเอา
เอานี่มันใช่เหมือนเห็ดที่จันทร์ไหม
ไม่ใช่
อือ
เฮ็ดทานอร่อยแน่เนาะ
ผมไหมล่ะ
ไม่ขมไม่ใช่เห็ดที่จันทร์ที่หลงซื้อมาแกงวันนั้นน่ะ
อืม
อือ
อันนั้นเห็ดไอ้นั้น
ไม่ใช่อันนี้เห็ดเพิ่ง
ไม่ใช่สายเดียวกันเนอะ
อืมมันมี มันยังไม่ออก
เนอะ
ไอ้นั้นเห็ดไอ้นั่น เห็ดตีนวัวโอ้เห็ดตับควาย
เออไม่ใช่แถวบ้านเขาเรียกเห็ด
ตับเต่า
เออ แล้วมันดอกใกล้เคียงกันแต่สีมันไม่ใช่อันนี้มันดำกว่า
พี่น้อง พันธุ์เดียวกันน่ะเห็ดผึ้งคือกันแต่มันมีหลายสายพันธุ์
อ๋อ
เอาเลย
ไอ้นั่นไอ้นั่นถ้ามันจะออกมันออกเยอะแต่อันเนี้ย มันไม่มันไม่ได้ออกเยอะเหมือนเห็ดไอ้นั่น
พี่น้องซุปหน่อไม้
อืม ถ้าเห็ดตับเต่ามันออกมันออกเป็น
อืม
พลานไปเลยนะ
อืม
เต็ม ถุงเลยอ่ะ ซุปหน่อไม้ต้องใส่งามันจังแซ่บ
ยาเลย
อืม เขาเห็นพวกอุ้ยเขาเอ็ดเนาะแซ่บหอม
เห็ดเผาะ ผักกาดหิน
แกคั่วงา งาดำนะแล้วเอาข้าวเหนียวไปตำใส่ก็คือแซ่บแซ่บ
นี่ถ้าเป็น ของญี่ปุ่นก็ไอ้นี่เนาะวาซาบิเนาะ นี่ของไทย
อืม
ฉุนออกจมูกเหมือนกัน
แถมนมวิลัมมักซุปหน่อไม้เคลื่อนไว้แล้วครับ
หนูว่าไม่ได้กินนะ
อือฮึ
กินไม่เป็นหรอก
นะ
ผักเนี่ย
เนี่ยนะ ฉุนออกจมูก เฮ้ย แล้วคนนั้นอะไร ก็นึกว่านมเมียแก
แซ่บเลยกินกับซุปหน่อไม้ ผักกาดหญ้า
มันเจ็บมันจะให้คนละสามพันอีกอะ
น้ำ
ให้แบบแบบไหน
ให้ไปเที่ยว
น้ำบิ๊กว่า
อ๋อ
น้ำบิ๊กว่าได้ยินแต่ชื่อว่านี่ล่ะกำลังสิกินเที่ยแรกเพิ่นว่า ผักกาดหญ้า
ตอนแรกเขานึกว่าเป็นผักกาดแบบนั้นได้ล่ะเขา
น้ำบิ๊กก็ว่าแบบนี้คือกัน กินกับซุปหน่อไม้แล้วมันจะไม่ ไม่ขิว จะหอม
ถ้าฟิตเนสกินเป็นจะกินเหมือนไอ้คนนี้หรือเปล่า ผัดมาม่า
พี่น้อง <coughs> แซ่บ
กินต้องหาลองกินได้
แซ่บเห็นบ่ หน่อไม้ก็อ่อนดีดี
แต่น้ำใดก็สร้างบ่ฝ่าวนอนดำนา
เขาจะสอนปลาแล้วนี่
ถ้านครพนมก็ไปหาเองคือกันเด้อ
กิน ตอนเย็นกัน
นี่มื้ออื่นทอดปลา
ตอนเย็นกินแล้ว
นั่งอยู่ริมหนองเลยพี่น้องสาวนครพนม
ไม่ถ่ายคลิปอ่ะนี่มันไม่ถ่ายเหรอ
ใช่ไลฟ์สด
ถ่ายป่ะ
ไลฟ์สด
ตอนอยู่ริมนาริม หนองอ่ะ
อืม ถ้าเป็นบ้านหนูนี่บ่ต้อง อันหว่านแหให้ยากดอกเอาดางไปกวดเอาโลดบ้านหนู มันไม่เห็นแต่ปลาขาวเนาะ
แล้วนี่หวานแหเหรอ
อืม
ก็ขึ้นมาก็สลัดสลัดนี่เลย
มันบ่ได้สลัดดอกแหลง
กวดเอา
ซุมแหเอ็นเพิ่นก็สลัดแล้ว
หาได้อะ
อืม
ตลาดยาก
จักหญ้าจักหยังเนาะ พี่น้อง
พอมันแหเอ็นมันไม่ติด พอมาเทออกเลย
อืม อืมตาคนนั้นโอ้หวานทีเดียวได้ขึ้นมาเต็มหนึ่งเลยข้าวจุ่มปุ่น
เพิ่นต้องการ
บาทนะ
ให้มาหมดเลย กับพ่อใหญ่โบ พ่อใหญ่บัว พอพ่อใหญ่ต้องการเอาขึ้นพ่อใหญ่บัวมองขึ้นเต็มปดประมาณชั่วโมงกว่าบ่ทันแล้ว
เจ้าหลงมันขับรถมาหอดบ้านมันไปกินเหล้าด้วยนะแม่
ทีนี้ ทีนี้หลังๆมาเขาเอา
มันกินเหล้าขาวที่บ่อ
เขาเอามองให้ใส่ถึงได้ปลามา
นิ่ง
ไอ้หลงหวานได้ทีละสามตัว
โอ้ได้ครึ่งกิโลอยู่เด้อได้หลายกว่าพ่อใหญ่ล้านพุ่นเนาะ
แล้วเอาอะไรใส่
พ่อใหญ่ล้านมากินข้าวเที่ยงได้ห้าโตเนาะ
เอาอะไรใส่ ข้าว
เอามองเอาดาง
อืม
ไปกลาง
เอาตะข่ายอะแม่ ไปลากตรงน้ำอ่ะ แล้วก็ยกทีเดียว
อ๋อ
ไล่ไล่ตีนไปติดตะข่ายอ่ะ
กินอยู่ป่าโคตรอร่อยอ่ะ
อืม
น้ำพรตำเครื่องไปเนาะปรุงบ่ต้องปรุงเลยเทใส่ต้มโอ้แซ่บครับ แล้วเพิ่นก็ไปหามดแดงมาใส่เนาะ
อืม
เนื้อนั่นน่ะยังแซ่บเลยใส่น้ำแดง
ไปหามดแดงมาเคาะใส่
ต้มต้มเดือดเดือดแล้วเอามดแดงเทใส่อ่ะโอ้ยสุดยอดเลย
กินแบบปากแม่
เคยกินเพื่อนตำกล้วยอ่ะ ตำกล้วยแล้วเขาไป ถือครกไปเลยก็เขย่ารังมดแดงใส่อ่ะ
อืมเนี่ยตำกล้วยก็
ครับพี่น้อง
กินข้าวอยู่ฮะคือว่าสิแซ่บแซ่บเนี่ยเขาเจ้าปิ้งปลาก็แซ่บแซ่บ
ปลาเนี่ยมันแซ่บเลย
อยู่หนองเนาะ ลุงทำการมากินด้วยนี่แซ่บเพิ่นว่า
อืม
ไปบ้านเฮ็ดจั่งซี้ก็จืดเพิ่นว่า
แม่ความเรา
อืม
เอาขึ้นมาจากน้ำปิ้งกินเลย
ท่านเขาเตือนไปกินข้าวปลาบอกมันแซ่บ
อืมก็ตำพริกเกลือไปอย่างเลย
แต่ก่อนพวกหนูไปอ่ะ
อืม
ไปแล้วก็เอาน้ำแข็งไปดองแล้วก็ ไปลาบกินอ่ะไปลาบ
ตำน้ำพริกเกลือไปอย่างเดียวแล้วก็ไปปิ้งเลย
ตำพริกเกลือไป ไปปิ้ง
อืม
ข้างหนอง
ว่าเขาเขาโยนใส่ขี้เขาโยนใส่ไฟน่ะเคี่ยเคี่ยออกมาอย่างอร่อยเลยนะ
เมื่อวานเขาก็ทำแบบนี้
อืม เคี่ยวๆมาก็เอาไอ้ขี้ดำๆมาออก
น้ำพรเมาเกลียขี้ดินเลย
แต่ก่อนไปกินบ่อยหนูอะไปไปกินในไปกินกับเขาแบบเนี้ย
ตำไม่เลย
อืม
ขับรถมอไซค์ไปเลยยายตุ่มอะ ไปกินกับพวกลุงพวกนี้แหละลุงทองการลุงนครนี่แหละ
จนเจ้าของซาข้างๆเขามาเฝ้าวะเขานึกว่ามันไปลักปลาเขา
นี่ปลาแถวนั้นมันเป็นที่ของโรงน้ำหมดเด้ โรงน้ำบ้านจอก ตัดออกมาหม้องโรงน้ำเขาได้ มันแก่พี่น้องหม้อง
โอ้แก้วอะไรจะกินนะ
เขาว่าต้องให้อัน เราต้องให้ลูกน้องเรามาตัวถามเขาแน่นอนแล้วได้ไหมครับปลาอะไร
อืม
เขาอยากไปลักปลาเขา
อืม
มันอยู่ข้างบ่อเขาเว้ย
อืม
มันตรงข้ามกัน
อืม แล้วฝั่งที่เราไปหาเนี่ยมันเป็น
มันเป็นมันเป็นเหมือนเขื่อนนะแต่มันเป็นคลองเ
มันเป็นธรรมชาติ
อืมครับ
ป็นทรายเป็น
อืม
สะพานแล้วเป็นน้ำมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลย มันเป็นคลองน้ำ
อ๋อมันเป็นคลองหลวง
บ้านโนมันจะเหมือนมีมูลมีซีเหมือนกันแหละเขาเรียกซี
อืม อืม
แต่มูลเขาจะเรียกอยู่แถวร้อยเอ็ดน้ำมูลน้ำชีแต่พวกหนูแค่น้ำชีน้ำคลองใหญ่อะแต่มันเป็นคลองใหญ่
อืม อืม
ปรากฏอยู่ฝั่งนี้นะ ปรากฏอยู่สะพานฝั่งนี้
อืม
ปรากฏเขาเอาไอ้นั่นดองเอาไข่ดองเน่าๆใส่ปลาร้าไป ไปใส่ไปตกเบ็ดเอานะ
อืม
นั่นแหละได้ปรากฏมากระแดงได้มาขายเยอะแยะ ปรากฏน้ำชีอร่อยนะ
อืม
ฮะ
ปลาอีก
อืมแซ่บพี่น้องเบิดแล้วพี่น้องอืมเอาอีกรอบ
แซ่บเด้แกงอะไรก็แซ่บกว่านั้น
อืม คือฮอดป่าเฮ็ด คือฮอดป่าเฮ็ด
มันออกไป
ออกเลยอีแม่เขาไปหาอีก
เมื่อวานเราไปได้บ่กับไอ้ตื้อน่ะ
ได้เหรอไอ้ตุ่มเอามา
ได้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเพิ่งนะ
ป่าหลังวัดก็เฮ็ดผึ้งแล้ว โอ้
ไอ้เที่ยวเที่ยวที่แล้วที่ไปมันได้มากเฮ็ดกว่านี้ ใช่ป่ะ
หืม
มันมีมากกว่านี้ตั้งหลายอย่าง เที่ยวที่แล้วอะจำได้ที่แม่แกงอ่ะ
เที่ยวที่แล้วอะได้ ได้เห็ดที่แม่แช่ตู้เย็นไว้
อืม
เที่ยวที่แล้วไม่ได้ไปหา
แต่มันมีหลายชนิดกว่าใช่ไหม
แม่แม่แช่ตู้เย็นมีมีทุกอย่างไง อันนี้
มันมันมีหลายชนิดกว่านี้
ผมแกงกินหมดแล้วอั่นเพิ่นแช่ไว้
ที่เขาแช่ไว้ก็มีเห็ดละโงกด้วยแม่
แกง แกงให้พี่น้องกินหมดแล้ว
เออ
มีเห็ดหน้าโงกมีเห็ด
ไม่ได้เอามาไอ้หลงแกงอยู่บ้านไง
หน้าแดง มีเห็ดถ่านเนี่ยพวกหนูไปวันหนึ่งได้เห็ดถ่านมา
ก็เที่ยวที่แล้วที่เมย์แกงอ่ะแล้วแม่มากินนะแม่จำได้มันมีหลายอย่างกว่านี้ไง
มีเห็ดละโงกด้วยบอกไปอยู่ก็มีแต่ไอ้หลงไม่ได้เอามาคือแกงให้เขากินอยู่บ้านหมดแล้ว
เออ อ๋อ
ครับพี่น้องมา ซุปหน่อไม้ อืม ไปซื้ออยู่ในจันทน์เขาก็ใส่น้ำตาลครับซุปหน่อไม้ อืม
คนจานทำมั้งใส่น้ำตาล
เอาอีกเปล่าข้าวอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เนี่ย บอกว่าแต่อันให้เลิกเคอร์ฟิว
ข้าวเหนียวหมดแล้วพี่น้อง
กับ
เดี๋ยวหมดแล้วเขาเจ้ามา
ใส่ข้าวเจ้า
กะปิยังน้ำพรุ่งนี้ก็ตำน้ำพริกกะปิ
อืมปลาร้าในตู้ไง
ปลาส้มมาแต่นครพนมคือกันพี่น้อง
ปลาร้ากระปุกนึง จิ้มผัก
ใช่ ถ้าหนูไม่มีกับข้าวหนูขี้เกียจทำหนูเอาตักข้าวมาถ้ามีผักหนูกินกับ ปลาร้าสับอ่ะ อร่อยเมื่อเช้าก็กินกับปลาร้าสับกับต้มหน่อคานะ
ตอนนี้
พี่เอมี่เฮ็ดให้เด้ตัวนี้
โหอยู่ไอ้มน
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแซ่บนะ
อืมเมื่อเช้าหนูก็กินต้มหน่อข่ากับไอ้นั่นแหละกับปลาร้าสับแหละโอ้แซ่บ
อืมเผ็ดเผ็ด
กินข้าววัดจานเลย
เขานึ่งออกมาแค่เขาโรยเกลือให้ก็อร่อย
พี่น้อง
เห็ดดินอ่ะ
โอ้ยยายตุ่มไปหามาใหม่เขานึ่งแล้วเขาอันนี้สามจานนู่น
แม่กิน สามจานหนึ่ง แม่บอก
กลางคืนไปนอนตดใส่กัน
มันก็พูดพูดอีอ้วนตุ๊ด
เนาะโอ้แม่ละเกือบใจเบิด
จนตื่น
เอ๊ะเหนือหัวว่าซั่น
แม่เฒ่าบ่เคยกินเหล้าพี่น้องกินเว้อ เคี่ยข้าวเลย
เมื่อเช้านี้ลูกสาวเพิ่นก็โทรไปถามแม่จะกินอีกอยู่บ่เห็นไหม จะได้กินเด้ออายคนเด้อ
ไอ้ใกล้ไปนอนน้ำหมดละมื้อเนี่ย
นอน เมื่อวานเข้าไป
กินยากแหน่จักหน่อยพี่น้องผักกาดหญ้า เห็นแต่บ่าวเฒ่าเพิ่นกิน เพิ่นอยู่อุบลเนาะ
พากันนอนข้างนอกให้นอนในเฮียนในบ้าน
นอนนะหั่นแหละนอนบนให้เฮานอนหั่นแหละ
ลูกอีใกล้กันสามคน
ก็เจ้าบ่เคยเข้าไปจักเทื่อดอกนอนข้างในค่ะล็อก ห้องค่ะ
หาน้ำกินแล้วหันมาเจอเกียร์แอลกอฮอล์
ทั้งไงน้ำในตู้เย็นนะแม่
อะไรเนี่ย ฮะ
แกเก็บหลังปวดเอว
ขวดนี้อย่างอ่ะ
เหมือนกัน
หลายอย่างเลย
มาจากค่ายมวย
แตงโมเอาว่ะ
ฮะ
แตงโม
ให้กินน้ำเย็นนะ น้ำเย็นในตู้นะ
หาแก้วกิน หาแก้วข้างบนไม่เอา
มันมีแก้ว
นี่ไง หาแก้วกินนะ
แก้วเราอยู่ข้างนอกเปล่า
หลังบ้าน
นี่ไง
อืมเอาไปล้างแล้วหรอ
เดี๋ยวเอามาให้ อยู่ในนู่นข้างในนู่น
มาหยิบมา
แซ่บพี่น้อง
ไม่มีทางเดินไป เห็นแต่มือ
บ้านเรากินกับผักกาดหินก็แซ่บ
เนี่ยผักกาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไว้ กินกับปลาร้าสับ ฟักปลาร้ามาครึ่งช้อนก็ ผักถาดนึง กินให้หมดเลย
นอนดี
น้องค่ะ
น้องอีนอนนี่นอนกับยานอนดีเลย
กินอิ่มแล้วไปแล้วนะ
จ้า
ไปนะคะ
ว่า
พรุ่งนี้ไม่เอาตังค์มาบริจาคแล้วนะ
เป็นไร
ฮะ
เป็นไร
โอ้ยบริจาคทุกวันได้ไงหยุดมั่ง พรุ่งนี้ไม่บริจาคแล้ว
เก้าร้อยเลยนะแป๊บเดียว แม่นับทำไมเก้าร้อยเร็วนะแป๊บเดียวเองนะ ยายแมวได้กองเอากอง
แป๊บเดียวที่ไหน
ได้ได้อันได้อันนี้บ่แม่
นั่นมันจะ
หน่อไม้ได้ใส่น้ำเข้ามาบ่
ใส่
ใส่น้ำ
บ่บ่ได้ใส่
แกงเลย
เออสิใส่เฮ็ดหยังมันส้มแล้ว
นั่งตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นเลยนะ
ปลากระแยง แซ่บ บ่ได้ซื้อพี่น้องไปหว่านโอ้ สดๆ จากซี่จากห้วยเลย อืม ซื้อเขาก็แพงครับพี่น้องอยู่นี่ ปลากระแยง เดี๋ยวมีโอกาสครับพี่น้อง เดี๋ยวไปบ้านอีกอยู่
เออ รอบหน้าบ่ได้ไปหวานให้ย่าแล้ว ซื้อม่วงไปกาจะสามหลัง
อืม
กินเสร็จฝนไม่ยอมแล้งมันกินพยางอีก
ยังตกอยู่เลยแม่
ตกอยู่ไม่ยอมแล้ง
อืมเห็ดเผาะกับอ่อนมันแซ่บพี่น้อง <coughs> ซุปเทียละน้อยครับเผามาแล้วก็เคี่ยนไว้ ต้มใส่น้ำยานางไว้พี่น้องแช่เย็น อยากซุปก็เอามาซุป แซ่บอ่อนดีหน่อไม้ไร หน่อบ่แม่นมันเป็นหน่อไม้หยังเฮ้ย ลองไปหา
หนูไม่ปรับหน่อไม้ป่าหน่อไม้สังไพร
อืม อืม
จากภาษาไทยอื่นอย่างแต่บ้านเขาเอื้นหน่อไม้สังไพร
อืม จับแห้งบ่ได้ อืม แซ่บ
อืม
ไม่ยอมแล้ง
บ่คันคายครับหน่อไม้เนี่ย ไปบูป่าก็บ่คันคาย พ่อใหญ่ว่าส่ำนี้ล่ะพอดีเพิ่นว่าแซ่บพ่อใหญ่ อืม เนาะ คันหนุ่มบุรีรัมย์เปิดร้านขายของพี่น้อง ก็สิไปหาอยู่พู้นล่ะ มาเคี่ยนเคี่ยนต้มขายไว้ครับพี่น้อง
แบบแกงเห็ด
แซ่บบ่ บ่ส้ม นัวบ่ นัวผักติ้ว พี่น้องผักกาดหญ้า กินยากแหน่จักหน่อยมันหนาม หนุ่มวิ หนุ่มบุรีรัมย์ซุปหน่อไม้บ่ได้ใส่พริกผงเด้อพี่น้อง ใส่พริกสดตำเอาเลยครับ ใส่ข้าวคั่วใส่หยังครับ ใส่พริกผงมันบ่แซ่บนะมันบ่ได้รสชาติพี่น้อง อืม ข้าวกินมันหมดเห็ดอะ สดบัดใดแซ่บบัดนั้นพี่น้อง กินกับแจ่วปลาแดก บ่มีโตไข่เลยบ่แม่ปลากระแยง ถามหาก็พ้อโลด โตไข่
เขากินทุกตัวเลยไข่
เด้อ
อืม
ครับพี่น้อง มาเด้อ นี่ ชีวิตของอีสานครับพี่น้องนี่แหละ กลับบ้านที่หนึ่งก็หาของมาไว้ถ้ากินพี่น้อง
บ่บาดปาก
ซุปหน่อไม้แซ่บเขาวะ หมดเลยแอดแลด ซุปส่ำนี้ล่ะพี่น้องซุปพอกิน แซ่บๆ นี่ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง มีแต่ไลฟ์สด
เบิด แกงเห็ดกระเบิด
โอ้ยแซ่บ หมดซุแนวเลยพี่น้อง
อืม
ปาดแตงโมกินได้เฮ้ย ของหวานบ่มีกินได้ เยี่ยมใส่กล้องเฮ็ดหยัง
เรามีดมากัน เดี๋ยว ลูกเนื้อ
โอ้อิ่มหลายพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มบุรีรัมย์นำเด้อพี่น้องคลิปแกงเห็ดเผาะกับเห็ดเห็ดรวมเหรอครับพี่น้องมีเห็ดเผาะเห็ดถ่านเห็ดนาแลนาเมานาหยังนี่ครับพี่น้องกับซุปหน่อไม้กับเห็ดแดงครับร่วมกันครับพี่น้องแล้วก็มีแจ่วปลาแดกที่หนุ่มบุรีรัมย์ตำใส่พริกสดเนาะแซ่บๆนำกัน พี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มบุรีรัมย์พร้อมครับคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ไปส่ำนี้ครับสวัสดีครับ